สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็ตามหาผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เมื่อวันก่อน แกเล่าให้ฟังว่าฝันดีนะครับ จะเรียกว่าฝันดีหรือเปล่านะครับแอดก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ความฝันก็มีประเด็นน่าสนใจนะครับ แกฝันว่ารถคันหนึ่งไฟไหม้นะครับ แอดก็เพิ่งจะหาตัวแกเจอนะครับ วันนี้ก็ไปหลายที่นะครับ ก็เลยค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ หน้าหนาวอากาศก็คือจะมืดเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะครับว่าสมบัติเข้าฝันได้ตัวไหนนะครับ วันนี้เอาวัวมาปล่อยที่นี่เองนะครับ นั่งอยู่นะครับ สมบัติสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยตามหากว่าจะเจอ
<laughs>
มาเลี้ยงวัวอยู่นี่เองเนาะ
ครับ
ได้ข่าวว่าฝันดีแล้วเหตุการณ์เป็นยังไง ก็ไม่เชิงฝันดี
ฝันว่ารถหาย2 วันนะฝันเจอรถหาย2 วันนะรถหายกับรถไฟไหม้วันแรกรถหายครับ
ไอ้
รถตัวเองหาย วันหลังรถคนอื่นไฟไหม้
รถ อ๋อ
ฝันเห็นรถกระบะไฟไหม้
อืม
มันติดตรงสี่แยกนะสี่แยกประมาณสี่แยกเชื้อเพลิงที่เมืองสุรินทร์
อ๋อ
มันมีรถขนเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งอะขนสารเคมีแล้วสารเคมีมันรั่วไหลมันรั่วแล้วมันมาติดรถที่จอด
อืม
ติดไฟแดงอะ4-5 คัน
อืม
และจำได้ว่าเป็นรถของพี่ตัวเองอะพี่คนใกล้บ้านรถวิโก้สีบอลแล้วมีพวกญาติญาติ
โอ้
4-5 คนอยู่ข้างใน
อืม
แล้วมีน้องสาวเขาด้วยพี่สาวเป็นคนขับ
อืม
มันไหม้มามันไหม้แล้วฝันก็บอกว่าถามเขาว่ามีใครตายไหมเขาบอกว่าน้องสาวตาย
ไอ
คนเดียว 4-5 คนไม่ตายอยู่ในนั้น
ไม่ ไอเหตุการณ์ตอนที่ไหม้ในฝันนั้นเห็นไหม
เห็น
โอ้เห็นเลยใช่ไหม
ฝันเห็น
โอ้โห
ไอเราเหมือนอยู่ข้างนอกอะ
อืม
ครับมันอยู่ในเหตุการณ์นั้น
อืม
แล้วมันเป็นฝันติดกัน2 วันนะฝันวันแรกรถตัวเองหายวันที่2รถคนอื่นไฟไหม้
อืม
แต่ทะเบียนรถน่ะ9072อะ
อันนี้คือทะเบียน
ทะเบียนรถวิโก้แต่อายุน้องสาวคนตายนั้นเกิดพ.ศ. 2527อะตรงพ.ศ.
2527
ครับผม
อ๋อหมายถึงว่าเลขท้ายเมื่อกี้มันชนกันใช่ไหม
เลขพ.ศ. คนตายกับเลขท้ายรถกระบะวิโก้นั้นมันชนกันเป็นเลขท้าย2772
อ๋อ หมายถึงว่าไฟไหม้แล้วคนอื่นหนีออกมาได้ใช่ไหม
ครับคนอื่นรอดอ่ะอีกคนเสีย
อ๋อ อ๋อถูกไฟคลอกเนาะอืมโหฝันน่ากลัวเหมือนกันเนาะอื
ครับผม <laughs> มันเป็นเหมือนฝันร้ายอ่ะ
ม อืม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 
ฝันร้ายแต่ไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของ
เออฝันเห็นคนอื่นเนาะ
คนข้างๆอ่ะ
อืม แล้วรถอีกคันนะ รถของตัวเอง
รถของตัวเองก็รถของตัวเองหายมีโจรลัก
ในฝัน อ๋อเขามาขโมย
ครับผมไปจอดไว้แล้วหาไม่เจอ
อืม อืม
ฝันว่ารถของตัวเองหาย วันแรกนะ
อืม อืม
แล้ววันที่สองเลยฝันเห็นชัดเลย ฝันเห็นรถคนอื่นไฟไหม้
โอ้แสดงว่าฝันรถตัวเองหายก่อน
ครับผม
แล้วก็ฝันเห็นรถคนอื่นไฟไหม้
ครับผม
แล้วทะเบียนรถตัวเองอะไรครับหมายถึง
รถของตัวเอง3701ครับ ทะเบียนรถ
3701เนาะ
ครับผมเลข4ตัว
โอ้ก็จะไปชนกันตรง70สิเนาะ ถ้าสองคันนี้นะ
ครับผม
อ๋ออันนั้น 9072
9072 ครับ
อันนี้3701
ครับผม
โอ้
ทะเบียนรถตัวเองมาใส่
ก็ชนกันตรงที่70เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
เลขมันก็ชนกัน
70ชนกันกับ2772เนาะ
ครับ
ในฝันสองฝันนี้นะครับเพื่อน FC ฮะ โอ้ก็ถือว่าฝันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับและสมบัติก็ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยฝัน แต่ถ้าฝันแล้วก็ ได้ยินจากคุณแม่ท่านหนึ่งว่า หวังผลได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อน FC นะฮะ
มักจะเข้า
ส่วนใหญ่ใช่ไหม
เข้า
ถ้าฝันแล้วเข้าเลย
เข้าไม่ต้องกลับด้วย
โอ้ เอาละครับเพื่อน FC นะฮะนี่ถือเป็นครั้งแรกนะครับแอดเดินตามมาไม่มีการเตรียมนะครับ แค่ได้ยินข่าวว่าเขาฝันดีเท่านั้นนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสมบัติเนาะ ที่อุตส่าห์แบ่งปันเป็นสะพานบุญ
ครับผม
ให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เห็นเสื้อใส่นะครับแอดก็ให้นานแล้วนะครับ วันนี้ก็แจกก็ดีใจนะครับที่ได้ใส่ทำไร่ทำนาหรือทำงานนะครับก็ได้ประโยชน์กันนะครับรุ่นสร้างโบสถ์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามดูว่าวันนี้ฝันของสมบัติจะเป็นจริงอย่างที่ คุณแม่ท่านหนึ่งบอกหรือเปล่านะครับว่าเขาฝันค่อนข้างจะแม่นและอย่างที่เจ้าตัวยืนยันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพิสูจน์กันนะครับ เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณสมบัติมากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับแอด